เฮ้ย เฮ้ย แจ้งเตือน เตือนภัยอะไร
ฉุกเฉินขั้นสูงสุดอะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bearhug แฮ่
นี่ก็คือร้าน Saemaeul นะครับ ร้านนี้เปิดที่ไทยแล้วก็คนเยอะมากๆนะครับมันเป็นร้านประจำย่านฮงแดของเกาหลีนะครับ
ที่ไทยต้องต่อคิวที่เกาหลีไม่ต้องต่อคิวนะเหมาะกับอากาศหนาวๆมากเลยอะ
ใช่จริงๆเราไม่ได้สั่งอะไรนะ ผมแค่เข้ามานั่งเขาก็เอาเตามาวางแล้ว
แก
แล้วเครื่องเคียงมาให้แล้ว
แกกิมจิกินไม่อั้นฮะ
เอออันนั้นสาหร่าย
อุ้ยอุ้ย
สาหร่ายเยอะมาก
ไม่อั้นด้วยอะ
เยอะมาก
มาเดี๋ยวเททั้งถาดเลย
โอเค ร้านนี้เป็นร้านขวัญใจคนไทยนะครับ ประจำย่านนะ สังเกตว่าขวัญใจคนไทยได้ยังไงก็คือเมนูจะมีภาษาไทยนะครับ
นี่
มีเมนูภาษาไทย
เฮ้ยซุปกิมจิเจ็ดนาที
เออ อันเนี้ยมันเป็นเมนูขึ้นชื่อนะไอซุปกิมจิเจ็ดนาทีอ่ะผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเจ็ดนาที
เนาะ ต้องเจ็ดนาทีอ่ะอ๋อเขาบอกว่าซุปกิมจิเจ็ดนาทีที่เราภูมิใจจะได้รับรสชาติดีที่สุดหลังจากเจ็ดนาที
ถ้าขึ้นนาทีที่แปดอ่ะ
แปด อร่อยไหมวะ <laughs>
อ้าว
แต่เมื่อกี้สั่งประมาณแสนวอนละ
ฮะ
แล้วหยิบออกเลย
ภายในเวลาสิบห้าวิเนี่ยนะแสนวอนเชี่ย
เออ เพราะว่าเราสั่งไอ้เซตเซตหมูกับกิมจิก็สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นสองแล้วก็สั่งหมูอีกสองอัน
โอ้โห
แป๊บนึงนะโอ้
โอ้
อุ๊ยพี่สั่งไป โอ้ยผัดให้ด้วย
ไม่น่านะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าทำให้ เนี่ย วาง วางอย่างนี้เลยด้วย
เดี๋ยวก็สุก
<laughs> ร้านนี้มันไม่มีอะไรมากเลยทุกคน มันเป็นร้านที่แบบหมูสไลด์แล้วก็ราดซอสอะแต่ว่าเขาบอกว่ามันอร่อยมากนะครับ ฮิตมากนะ ใครมาต้องมากินนะครับ ดูดิ ฉ่ำซอส
ทุกคนอย่าเพิ่งหยุดที่นี้
อะไร
มีเครื่องเคียงตักฟรีด้วยมาเร็วมาดูกันโอ้ อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ น้องน่ารักมาก อุ้ยต๊อกชีสต๊อกชีส โอ้ผักสดมากอุ้ยอันนี้สดมากสดมาก โอ้ตักไม่อั้นเลยอ่ะ ไป เราว่าร้านนี้ต้องกำไรเยอะมากๆแน่เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดต่างประเทศใช่ไหม
เออ
คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปอ่ะก็ต้องกำไรเว้ย
ก็จริง ถ้าไม่มีกำไรจะขายแฟรนไชส์ไปได้ยังไง
เนาะ
ทำธุรกิจต้องมีกำไรนะทุกคน
ใช่ ถ้าไม่มีกำไรเราก็จะอยู่ได้ไม่ยาวนะคะ
เออ ในยุคนี้แล้วนะครับใครที่บอกว่าอุ้ยขายแพงกะเอากำไรเลยเหรอ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคนเราเราคิดอย่างนี้ไม่ได้ครับทำธุรกิจต้องมีกำไรนะเพราะว่าเราจะได้เอามาปรับปรุงคุณภาพอาหารให้ดีขึ้นนะครับ
ถูกบางทีอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบของการปรับปรุงแค่คุณภาพอาหารเนาะอาจจะปรับปรุงเรื่อง
อืม
experience ของลูกค้าตกแต่งร้านให้ดีขึ้นหรือว่าสร้างระบบให้พัฒนามากขึ้นเนาะเราว่ามันเจ็ดนาทีแล้วนะถึงเวลาแล้วป่ะ
เจ็ดนาทีแล้วไหม มันก็ดูเป็นซุปเฉยๆนะจะผ่านไปกี่นาทีก็ดูเฉยๆไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ทำไมต้องเจ็ดอ่ะเขา
เวลามากินอาหารเกาหลีอะผมชอบแพคเกจจิ้งเขานะทุกอย่างมันแบบจานเจินมันสแตนเลสหมดเลยอะ
มันดูเกาเนาะ
เนี่ยมันสแตนเลสหมดเลยอะทุกคนมัน
แกอุ้ยอุ้ย
อะไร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 
เราเป็นคนชอบกินสาหร่ายมาก ชอบสั่งสาหร่าย Shopee เป็นโหลๆอ่ะมันลังๆอ่ะ
อ๋อตอนแรกนึกว่าถังน้ำแข็งนะเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ย ฟรีฟรีอะแก
อร่อย
แกเราอยากกินแบบที่เอากิมจิไปใช่ปะแล้วยำยำยำเป็นก้อนอะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวขอกินแยกก่อนนะน่ากินมากเลย อืม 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 คือด้วยความที่เป็นกิมจิอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วเว้ยยิ่งเราไปทำให้อุ่นร้อนอ่ะยิ่งกินง่ายขึ้นเหมือนกินจับฉ่ายอ่ะเอาผักไปต้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะหม้อเนี้ยคือทำยังไงเราว่ามันก็อร่อยง่าย
อ่ามันคือต้มจับฉ่ายสไตล์กิมจิ
ถูกต้องแต่ที่สำคัญคือน้องเขามีสาหร่ายกับข้าวอีกอ่ะแล้วก็มีผักเอาไว้ตัดเลี่ยนใช่ป่ะ ยากมากนะที่จะทำให้ออกมาไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แจ้งเตือน เตือนภัยอะไร
ฉุกเฉินขั้นสูงสุดอะ
ฮะ การแจ้งเตือนฉุกเฉินขั้นสูงสุด อะไรอะลบสิบเจ็ดองศาคลื่นความหนาวเป็นกำลังแรงที่สุดกำลังมาคำเตือนเวลาสามทุ่มเย็นวันนี้โปรดให้ความสนใจเป็นพิเศษกับการป้องกันการแช่แข็งและการระเบิดของวัดมาตรวัดน้ำการป้องกันอัคคีภัยของเครื่องทำความร้อนและความปลอดภัยเมื่อออกไปข้างนอกเชี่ยน่ากลัวมากเอาแล้ว
ระเบิดของเครื่องยนต์คือ
แล้วทำไมหน้าแกเหลืองเลยอะ
เฮ้ยยังยังอยู่ด้วยกันเดี๋ยวลง
มันเหลืองหน้าเหลืองเฉยเลยงง
ถ้าไปเราก็ไปด้วยกันด้วยกัน
ยกได้พ่อหนุ่ม โอ้โห ขอผมสักชิ้นได้ไหม
ไม่ต้องจุ่มอะไรนะ
ไม่ต้องจุ่ม ง่า อืม อืม
อืมคิดถึงไดโดมอนสมัยเด็ก
อืม ทุกคนซอสมันเป็นซอสถั่วซอสงาอะไรไม่รู้มันหมักเข้าเนื้อไปแล้วอะแล้วเนื้อมันบางอะมันทำให้ซอสอะมันเข้าเนื้อไปเลยอะทุกคน
มันหวาน เป็นซอสที่มันปรุงมาแล้ว
อืม
แทบไม่ต้องจุ่มมาเลยอ่ะ อืม กินอันนี้ ถ้าใครไม่กลัวอ้วนอ่ะ อืมโคตรอร่อยเลย
คนรักหมูสามชั้นถูกใจสิ่งนี้
อร่อยมากเลย แกถึงจะใช้กรรไกรตัดใช่ป่ะแต่ด้วยความที่เขาสไลด์มาแล้วให้มันไม่หนาเกินไปอะแกมันเลยสุกเร็วแล้วก็เข้าเนื้อได้ดีมากเลยอะชิ้นเนื้อกำลังพอดีมันก็ไม่เยอะเกินไปเนื้อก็ไม่เยอะเกินไปกินได้จากสาวกคนไม่กินหมูสามชั้นนะคะ
เป็นไร เป็นไร
อืมอร่อยปิดตา
อร่อยปิดตา
ช่วยถึงตัวเองมีความสุขตอนนอน
โอ้โหนี่นะฮะสเต็ก เนื้อสเต็ก
นะสเต็ก มาเดี๋ยวป้อนพี่กันก่อนนะ อ่ะ
อื
เป็นยังไง
ม
อืมนุ่มมาก นุ่มอ่ะ อืมนุ่มอ่ะ อืม โอ้ยเปลี่ยนให้ด้วย
โอ้โอ้
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยเขาดูแลดีมากเลยนะ
น้องเขาจะมาบริการเราโดยที่เขาจะไม่พูดอะไรสักคำเลยไม่พูด เออนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป
อื มแกเป็นหมูที่เหมือนจะเหนียวแต่เป็นสเต็กหมูที่ไม่เหนียวแล้วก็หมักซอสชุ่มเข้าไปแล้วอะแก
ครับ
แล้วแกดูเปลือกข้างนอกดิเห็นปะปิ้งมากำลังดีนะคะมันจะกรอบๆเสร็จแล้วเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว
อืม มาถึงตาผมบ้างละ
It's your turn โอ้ นี่ยังไม่สมบูรณ์ต้องมีหมูด้วย
แม่งเอ้ยกว่าจะได้กินหมูดำคุโรบุตะ
อ่ะ เอาใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> อันเนี้ยรสจัดมาก รสจัดมาก
อยู่ที่นี่ต้องกินผัก ผักใบเขียวด้วยถึงจะพอดี
เป็นกิมจิที่ต้องกินคู่กับผักอ่ะเป็นผักที่ต้องกินคู่กับผัก
อ๋อ คนไทย
อะไรไม่หมดแล้วไม่หมด
อะไรเหรอ ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่รังเกียจเลยพี่
ไม่รังเกียจครับ
เอ๊ะ
คน คนไทยมีน้ำใจแล้วเขาจะคิดตังค์โต๊ะผมไหมพี่ มาอยู่โต๊ะเราแล้วเขาไม่ได้คิดตังค์โต๊ะเราเลย
<laughs> นี่นี่เทดิเทดิเท อร่อยไหม ขอบคุณนะคะ
ผมบอกเลยว่า Bearhug เรามีบุญเราไปที่ไหนก็มีคนแบ่งอาหารให้
ครั้งที่แล้วเราก็ได้ส่วนแบ่ง
คราวที่แล้ว บี เอช ซี Chicken โต๊ะข้างๆก็กินไม่หมดแบ่งให้เรา
Yes. เอาตรงๆมันมันไม่ได้น่ารังเกียจเลยนะ เพราะว่ามันใช้ที่คีบอยู่แล้วอะเราก็มี
ไม่ บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่ารังเกียจไงแต่สำหรับเราเรารู้สึกขอบคุณนะ
อ๋อ เออ ใช่ เรารู้สึกขอบคุณขอบคุณนะคะ
อืมวันหลังเราไปนั่งสักที่หนึ่งแล้วก็ไม่ต้องสั่งไหมเราก็กินเหลือ
<laughs> ไอ้นั่นมันเรียกว่า
เราว่าเราช่วยกันลดฟู้ดเวสได้นะ
ไอ้นั่นตลกแดกกัน
ตลกแดกเหรอ
ไอ้นั่นตลกแดก
ที่บินกลับมาเลยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนให้อีกแล้ว
รอไฟไม่ได้อะเอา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 ถ่านออกก้อนได้ไหม
สารลองพูดขอบคุณเขาดิ
ขอบคุณค่ะ thank you
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะเมื่อกี้เขาทำหน้าอย่างนี้ใส่แล้ว thank you
บัตรมันหมดเหรอ
หรือว่าที่นี่เขา
น่าจะนอนดึกแหละแล้วว่า
หรือว่าเมื่อวานเพิ่งประชุมทีมอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ที่ไทยน่ารักมากเลยนะ
อืม
พนักงานที่ไทยอะ Saemaeul อะ เราประทับใจมาก
เอาจริงผมว่าคนไทยอะมาตรฐานสูงมาแล้วเว้ย
โดนบริการดีมาฮะ
ใช่แบบมันเป็นมาตรฐานของบ้านเราแล้วอะฝรั่งเลยชอบบ้านเราไงแต่ทำไมคนทำงานเขาถึงได้เงินเดือนน้อยจังครับพี่ซัน
ที่ไหน
ที่ไทยอ่ะ
มันเป็นตาม rate ค่าแรงนะ ค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราอะก็อยู่ที่ตอนนี้สามน่าจะสามร้อยสามสิบป่ะหรือสามร้อยห้าสิบละ
แล้วทำไมเราถึงจ่ายเงินเดือนพนักงานแบบพนักงานร้าน Bearhouse เนี่ยคนละห้าหมื่นไม่ได้ทำไมเราจ่ายไม่ได้
โอ้โห ชานมแก้วเท่าไหร่ ถ้าจ่ายห้าหมื่นนะ รับรองว่าเจ๊งเลย
เจ๊งเลยอะ
เจ๊ง
สามหมื่นก็ได้อะ
เจ๊งไง
งั้นเราจะจ่ายพนักงานหน้าร้านเงินเดือนสามหมื่นได้ยังไง
หรือมันเป็นที่ราคาสินค้าด้วย สมมตินะ ชานมเรานะ เราขายกาแฟแก้วละสามร้อยสี่ร้อยบาท วันหนึ่งเราขายได้สักพันแก้ว เราคิดว่าเราจ่ายพนักงานคนหนึ่งอะห้าหมื่นได้นะห้าหมื่นถึงแสนนะไม่ยากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องอยู่ว่าค่าแรงในตลาดอะมันเท่าไหร่
ผมจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะจ่ายเงินเดือนพนักงานมากขึ้นอ่ะเอาสามหมื่นให้ได้อ่ะ จี ดี พี บ้านเรามันต้องสูงเลย
เออประเทศไทยคนจ่ายชานมได้แค่เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบอะมากกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อกันอย่างเงี้ยอาจจะซื้อน้อย
งั้นผมฝากไว้นะผมไม่รู้ว่าคลิปเราจะลงเมื่อไหร่แต่มันใกล้เลือกตั้งแล้วใช่ป่ะถ้าเลือกก็นอกจากคนดีแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่านโยบายทำให้ประเทศเรามีรายได้มากขึ้นได้ไหมนะ
จริง
จะมาแบบว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วยังไงเราหารายได้ให้ประเทศยังไง
สุดท้ายขึ้นค่าแรงอะคนซวยคือผู้ประกอบการนะเขาทำสิ่งที่เขาทำได้คืออะไรรู้ป่ะ
นะ เออ ปลดพนักงานออก
หนึ่งปลดออกไม่สองก็คือขึ้นราคาสินค้า
อืม
สุดท้ายในตลาดคุณคุณได้เงินเดือนสูงขึ้นใช่ไหมแต่ละคนอะรัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงใช่ป่ะแต่สุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเพื่อซื้อสินค้าราคาแพงขึ้นเพราะผู้ประกอบการเขาอยู่ไม่ได้ไงสิ่งที่คุณทำถ้ามันไม่ครบวงจรอะมันก็กลายเป็นปัญหาอยู่ดี
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นนะว่าพี่เขาจะพูดกับเราไหม ขอบคุณครับ
แกไม่เคยได้ยินคำพูดเหรอเขาบอกว่าคนจริงไม่พูดมาก
ว่า เชี่ย
อืม
คนจริงว่ะ
คนจริงคือเขามาเพื่อตั้งใจทำงาน
เออ
แกเห็นป่ะคนที่ชอบพูดเยอะๆอ่ะส่วนมากอ่ะทำงานไม่ค่อยดีเท่าคนไม่พูด
อ่าแนวคิด
อืม
อ่าแนวคิดซี อี โอมองโลกในแง่ดี
งั้นผมไม่พูดแล้วนะ
เอองั้นผมก็ไม่พูดบ้างแล้วกันตั้งใจกิน
เอ้ยไม่ ไม่นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ อร่อย อร่อยเหมือนกินข้าวจี่อ่ะ
เกาหลีหมดแล้ว
อร่อยมากต๊อกปิ้ง ทุกคนอยู่บ้านซื้อเตาแล้วก็เอาข้าวไปปิ้ง
ไม่ต้องเอาข้าวมาตำก่อน
ข้าวต่ำแล้วค่อยปิ้งค่ะ
แต่ยิ่งข้าวหอมมะลิบ้านเรานะอร่อยกว่าต๊อกบ้านเขาอีกจริงๆ
จริงปะ
จริง
อืม
ครับ
เอ๊ะ
อะไรพี่ เอาพี่เปลี่ยนถ่านให้เหรอ
โอ้แปลว่ามันไม่แรงหรอก
เขาพยักหน้า เขาพยัก
เมื่อกี้เขาพยักหน้า
เขาฟังภาษาไทยออก
เขาไม่พูดแต่เขาพยักหน้าทุกคน เช็ดแค่ ดีใจว่ะเขาสื่อสารกับเราอะ
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้ววันนี้นอนหลับแล้ว
อิ่มมาก
แกชอบอันนี้มากเลยเนาะ
เราชอบมาก
เออแต่มันไม่ดีนะครับมันจะทำให้ลูกค้า
ใช้เยอะ
<laughs> ใช้เยอะเรียบร้อยครับเปลี่ยนเตาไปประมาณ
ห้าหก
ห้ารอบหกรอบ
หกรอบ
ทุกรอบไม่เคยจะพูดคุยกับเรา
คนจริงไม่พูดเยอะ สโลแกนร้านนี้
เฮ้ยแต่อาหารเขาเป็นไงซัน
เราว่าอร่อยแต่กิมจิอ่ะต้องกินคู่กับผักอ่ะมันกินเล่นเป็นซุปๆไม่ได้เนาะ
รสจัด
รสจัด
ผมว่าที่คนไทยชอบร้านเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันรสจัด
อ่า
อ่าคนไทยเราอะครับเป็นคนที่กินรสจัดๆนะสังเกตจากไก่
ส้มตำ
เออส้มตำไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย ไปะคิดตังค์ลุกยัง
ไป
หนึ่งสองสามฮึบ
ฮึบ สรุปแล้วนะคะ รสชาติดีไหม ดี กินซ้ำไหม อาจจะคิดก่อน เพราะว่าอาจจะหา experience อื่นๆในเกาหลีได้นะคะ แต่ว่าไม่ผิดหวังถ้าใครมาก็คือเป็นปิ้งย่างที่อร่อยนะคะ ถูกปากคนไทยแน่นอน ตอนเนี้ยรู้สึกติดคอ น้ำจิ้มเหมือนแบบไปคาอยู่ที่คอ ล้างน้ำเปล่าประมาณสองขวดแล้วล้างไม่ออก กินผลไม้อะองุ่นเกาหลีอะราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ได้ทั้งแผงเลยอะได้ใหญ่มาก สองร้อยเจ็ดสิบ บาทได้เยอะมาก ปกติขายตั้งห้าหกร้อย อืมเกียวโฮที่หนึ่งอะ ใครอยากมากินมากินนะทุกคน เดี๋ยวทิ้งแบบไว้ข้างล่าง บ๊ายบาย